สมองบันทึกแก้ เข้าตาสู่ใจสมองบันทึกแก้เข้ารูจมูกสู่ใจสมองบันทึกแก้เข้าปากอาหารหวานคาวเป็ดผัด เผ็ดเค็มเหล่านี้เป็นต้น เข้าปาก สู่ใจ สมองบันทึกแก้เข้าผิวกายสู่ใจ สมองบันทึกหมด ใดๆหลังก็เป็นสมองหมด แต่สมองจะสั่งเอาไว้ว่าต่อไปนี้ไม่ได้ หนึ่ง ตับ ไตไส้พุง ม้าม หัวใจ และ อวัยวะ ในส่วนที่ ผลิตมนุษย์ หรือว่าสั่งได้ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวนึกก่อน feeling ความรู้สึก เดี๋ยวนะ feeling ความรู้สึก เข้าผิวกายสู่ใจสมอง บันทึกสั่ง ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ นะ สมองไม่สามารถสั่งให้ผลิตสเปิร์ม และไข่ ของเพศแม่ นะสมองสั่งไม่ได้ จงผลิตสเปิร์มมาเยอะๆนะเว้ยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ มันเป็นกลไกอัตโนมัติโอเคไหมครับ และสมองสั่งปอดได้ครับท่าน สมองจะสั่งปอดให้ทำงานไม่ได้ขณะที่เรานอนหลับ เพราะฉะนั้นการหายใจมันจะเป็นอัตโนมัติเวลาเราหลับ มันจะ support กันระหว่างปอดกับหัวใจ มันจะ support supply นะหรือประเภท demand supply ให้กับกันและกันโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีสติอยู่ขณะนี้ หายใจให้ยาวๆลึก ใส่เข้าไปนี่คือสมองสั่ง แปลว่าปอด มันทำงานกึ่งอัตโนมัติ เวลาทุกคนหลับ ปอดมันจะทำงานแบบอัตโนมัติไม่มีอะไรไปสั่งมันโอเคไหมครับสมองก็ไม่มีสิทธิ์สั่ง แต่ถ้าลืมตาอ้าปากเรียบร้อยแล้วมีสติแล้วนี่สมองสั่งได้หมดในร่างกายยกเว้นตับไตไส้พุงม้ามหัวใจ จบข่าวไหมครับท่าน รู้จักลุงต้องรู้จัก องค์ความรู้แบบนี้ในตัวเรา แค่นี้พอ ไม่ต้องไปมากไปกว่านั้นมากกว่านั้นคือเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ของเขา นะโอเคไหมครับของเราแค่นี้ก็พอแล้ว ง่ายไหมครับชีวิตนี้ ลุงว่ามันง่ายนะเอา ต้องการใช้ชีวิตอย่างง่ายๆอย่างลุงไหมล่ะ ก็ลุงมีหลักคิดอย่างเงี้ย หิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำคันก็เกาตายก็เผาไม่เผาก็ฝังไม่ฝังก็ดองที่จึกที่จึกจบข่าวจบข่าว <laughs> เห็นไหมสบายมาก เห็นไหมฮะ ไม่หิวก็ไม่กิน หิวเมื่อไร ลุงนี่พูดทันทีเลยถ้าหิวไง อ้อยหิวแล้วว้อยอย่างเงี้ย ไม่เกรงใจกันทำไม มีไหมที่กินอ่ะมี หิวลุงไปกินเดี๋ยวนี้ยังได้ด้วยซ้ำไป อะไรทำนองนี้นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ทำยังไงให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นแต่การรับรู้เรียนรู้เนี่ย นะเอามาประกอบอาชีพเพื่อที่จะ ให้เรามีรายได้อะไรก็ว่ากันไปมีการแลกเปลี่ยน ใช่ไหมครับมนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้นะครับท่าน อยู่คนเดียวไม่ได้นะ อย่าเก่งอย่ากล้า จะมี500,000 ล้าน ไปอยู่ก่อคนเดียว รวมทั้ง500,000 ล้านเชิญเลยครับมีปัญญา งงไหมครับไม่งงนะ นี่อธิบายที่บอกมนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้ งั้นอยู่เป็นหมู่คณะ มันก็ต้องพึ่งพากันแหละกันเข้าใจไหมครับ ใช่ไหมฮะลุงมีดีอะไรมีพลังงานที่บริสุทธิ์รักษามนุษย์มีดีตรงนี้ แล้วท่านคือใครที่นี่อยู่ในหน้าจอนะ ให้ผมไปนั่งนับทุกคนหรือพี่เกินไปนะมั้ง ใครต้องการก็เข้ามาก็แค่ในตรงนี้ ใช่เปล่าครับต้องการที่มารับรู้เรียนรู้ด้วยกันก็โอเคใช่ครับเป็นไรไปละ ที่นี่ไม่ใช่ห้องเรียนแต่เป็นห้องรู้ รู้อะไรรู้เรื่องราวของตัวเองครับท่าน ใช่ไหมฮะ หรือจะให้ลุงว่าไงพี่ ไปต่อไหม อ่ะ เอาละขออนุญาตทีนี้ฮะดูหน้าตักกันสิครับว่า นะท่านที่อยู่ นะลุงหงอคิดก๊อกหนึ่งนะครับดูซิมีท่านใด